สวัสดีทุกคน Belove มาอีกแล้ว วันนี้มา Pickacard กันอีกแล้วนะ มาลองแบบดูไพ่สองกองเหมือนเดิม อ่ะ มีกอง rose quartz นะ หินสีชมพูอมส้มนี่นะ แล้วก็กอง amethyst หินสีม่วงๆเนี่ยนะ ถ้าใครเลือกกองแรก rose quartz ก็เดี๋ยวดูต่อได้เลย ถ้าใครเลือกกองหินสีม่วง amethyst เนี่ย ก็เดี๋ยวเลื่อนคลิปไปทางข้างหลังได้เลย เดี๋ยวกองนี้จะมาเก็บไว้ก่อน มานะ ดูไพ่แล้วเดี๋ยวอันนี้เป็นไพ่ความรู้สึกที่เขาจะบอกเราอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนตรงนี้นะ อันนี้นะเนี่ยมาเปิดไพ่กันเชวเดี๋ยวดูดิ ว้าว ว้าว กองนี้ต้องเคยอกหักมาแน่เลย มันต้องเคยมีแบบแผลใจอะไรที่มันเจ็บปวดอะนะทำให้คุณแบบ โอ้ย มีความหวังว่า ฉันน่ะอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่กับความรัก อยากจะมีความรักที่มั่นคง นี่มันเป็นความหวังของเราเนอะแล้วถามว่ามันจะมีไหมจ๊ะ มีจ้า จะมีชายหนุ่มรูปงามเข้ามา แต่ว่า รูปเดือนคนเกิดเดือนกรกฎก็ได้นะสารราศีกรกฎดิ เป็นคนที่พูดเก่งเจรจาเก่งเป็นนักวางแผนทำงานได้ดี เป็นหัวหน้าจอมโปรเจกต์ คือเขาจะมีความมั่นใจในการทำงานนะไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายคนนี้คือจะทำอะไรต้องวางแผนให้ดีก่อนแต่เพราะแล้วก็พอวางแผนเสร็จก็คือสามารถบุกตะลุยทำงานไปได้เลยอย่างเงี้ยแต่ว่าปัญหาอาจจะคือเป็นคนที่ต้องมีการเดินทางบ่อยๆแล้วก็อาจจะอยู่ไกลกันต้องมีการติดต่อกันทางไกลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ความรักเนี่ยมันจะค่อยๆเจริญงอกงามนะ แบบมันจะไม่ได้แบบถึงขั้นแบบปุ๊บพับปุ๊บพับ มันจะค่อยๆต้องรดน้ำพรวนดินอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวเรามาดูข้อความที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกแล้วกัน เขาคนนั้นแหละ You make me want to do bad things. ว้าวเธอทำแบบทำเธออะไรนะเขาบอกว่า คุณน่ะทำให้ฉันน่ะอยากทำอะไรโง่ๆบ้าอะไรรู้เปล่าอะไรอย่างงี้ <laughs> ทำไม energy ฉันต้องตื่นเต้นด้วยเนี่ย กองนี้นี่มัน work เว้ย <laughs> rose quartz อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกอง amethyst กันบ้าง อันนี้เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน มาเปิดไพ่กันนี่ชวโอ้โห เธอ ตีตี <laughs> เห็นไพ่แล้วฉันหัวเราะ คือเขาบอกว่ามันนิ่งสนิทอะ ความรู้สึกแบบ เขาเรียกนะ ความรักความ สดหวานแหววมันนิ่งสนิทไปหมดเลย อาจจะเป็นเพราะว่าคุณน่ะเป็นคนที่รักตัวเองมาก แล้วก็คือ เขาเรียกอะไรนะ มีความมั่นใจในตัวเองอยู่กับตัวเอง อยู่กับตัวเองก็คือมีความสุขแล้ว ฉันสามารถมีความสุขได้โดยที่แบบว่า ไม่ต้องให้ใครมาช่วยอะไรอย่างเงี้ย ฉันสามารถไปเดินเที่ยวนู่นนี่นั่นได้คนเดียว เออ เป็นสาวมั่นเป็นหนุ่มมั่นเนาะ แล้วก็อาจจะเป็นคนแบบดูดื้อๆหน่อย เออ มันก็เลยยังทำให้แบบว่าไม่สามารถเปิดใจใครได้ พี่ไพ่ก็ออกมาเตือนว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณอยากจะ มีแฟนอะไรกับเขาอะ มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงเนอะ ถ้าคุณไม่เปลี่ยนแปลง หรือว่าตัดความเป็นอีโก้หรือความแบบรู้สึกว่าอยู่คนเดียวได้อะไรอย่างงี้ออกไปอะ หัวใจคุณก็จะไม่เปิดรับใครเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูไพ่ว่า อีกใบหนึ่งเขาบอกอะไร เนาะ โอ้ย หัวเราะซ้ำหัวเราะซ้อน เอาเป็นว่าใครกองเนี้ย Belove ก็อวยพรให้คุณมีความสุขกับชีวิตโสด ซึ่งก็ดีนะ มันไม่มีใครมากวนใจดี แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณอยากจะมีแฟน คุณก็ ลุกขึ้นมา ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองหน่อยแล้วกันเนาะ <laughs> ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ Belove ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ